สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับพี่เต้ไพฑูรย์นะครับ เจ้าของเพจ ออนไลน์ by พี่เต้นะครับ วันนี้ครับอยากจะมาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับ ในหัวข้อโลกยุคใหม่ใช้เงินทำงานนะครับทุกท่านเคยสังเกตไหมว่าระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ การเปลี่ยนแปลงของโลกไปได้เร็วและ แทบจะตามไม่ทันนะครับ โลกเปลี่ยนเร็วมากนะครับ หน้าที่เราคือปรับให้ทันโลกก็เท่านั้นเอง วันใดที่เราไม่ปรับตัวให้กับเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ เราจะกลายเป็นบุคคลล้าหลังทันทีนะครับผม ทีนี้มาดูนะครับว่าการปรับตัวของเราเนี่ยเราควรจะปรับตัวแบบไหน ผมอยากให้ดูสไลด์นี้ครับ 5 เทรนด์ยอดฮิตในการลงทุนปี 2022 มีหนึ่งในนั้นไหมที่เราคิดจะทำ ใน 5 เทรนด์นี้มันมีสักหนึ่งเทรนด์ไหมที่เราคิดจะทำนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เราต้องปรับตัวนะครับ เราลองมาดูกันว่า เทรนด์ไหนที่เหมาะแก่การลงทุนบ้าง5 เทรนด์นี้ได้แก่นะครับ อุตสาหกรรมอวกาศนะครับ2นะครับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเองนะครับ3เป็นธุรกิจแห่งความยั่งยืนนะครับ หรือพลังงานธรรมชาตินั่นเองนะครับ4ครับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ และสุดท้ายครับบล็อกเชนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้ครับ บล็อกเชนนะครับ มันคืออะไรล่ะพี่เต้มันติดเทรนด์ยอดฮิตได้อย่างไรวันนี้จะได้รู้กันนะครับ วันนี้จะได้รู้กัน ไปต่อครับผม ทุกท่านครับ หลายคนบ่นธุรกิจไม่ดี หลายคนบ่นยอดขายไม่ดี ยอดขายตกนะครับ เงินมันหายไปไหน การเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ มันทำให้ทิศทางของเงินมันเปลี่ยนทิศทางนะครับ เงินไม่ได้หายไปไหนเลยครับ เงินยังอยู่ที่เดิมครับ แต่มันเปลี่ยนทิศทางครับ แถมยังเปลี่ยนจากเงินกระดาษเงินเหรียญนะครับ เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ของเรา ไปสู่เงินตัวเลขดิจิตอลนะครับ ทุกคนงงไหม เงินไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันแค่เปลี่ยนทิศทางแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าท่านเข้าใจโลกของการเงิน ท่านอาจจะเป็นคนที่รวยขึ้น จากการเข้าใจโลกของการเงินก็เป็นได้นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง โอเค ไปต่อครับ ทีนี้อยากรู้หรือยังว่าคริปโตเคอเรนซีที่พี่เต้พูดมันหมายความว่าอะไรล่ะพี่เต้มาดูครับคริปโตเคอเรนซีคืออะไร และมันมีความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์เกี่ยวกับบล็อกเชนยังไง ที่มันติดเทรนด์1 ใน 5 ของเทรนด์ยอดฮิตในการลงทุนของปี 2022 อ่ะทีนี้มาดูคริปโตเคอเรนซีก่อนคริปโตเคอเรนซีคือสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีการเข้ารหัสอิเล็กทรอนิกส์เพื่อนำไปใช้งานได้ในแหล่งดิจิตอลที่มีการยอมรับนะครับ มีราคากลางในการซื้อขายครับแปรผันตามกลไกการตลาด ซึ่งสามารถทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่าในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่คือคริปโตเคอเรนซีมันก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลชนิดหนึ่ง ถ้าเปรียบปัจจุบันที่เราใช้ก็คือเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์500มันก็คือสกุลเงินสกุลหนึ่งนะครับทีนี้เจ้าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหรือสกุลเงินดิจิตอลมันไม่มีลักษณะทางกายภาพที่จับต้องได้นึกภาพออกไหมครับ ซึ่งมันเป็นเงินดิจิตอลนะครับ มันไม่เหมือนสกุลเงินที่เราใช้กันอยู่นะครับ ซึ่งสามารถจับต้องได้นะครับ เช่นธนบัตรที่ผมบอกไปแล้วเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ10อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสกุลเงินที่เราใช้ปัจจุบันแต่สกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีไม่สามารถจับต้องได้นะครับนี่คือข้อที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีสกุลเงินดิจิตอลอีกมากมายบนโลกใบนี้มีหลายสกุลมากนะครับ นับไม่ถ้วนเลยนะครับ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งานแตกต่างกันออกไปนะครับ ในแต่ละสกุลเงินก็มีสร้างขึ้นมาหรือพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ท่านคงจะเคยได้ยินสกุลเงินที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็คือหนึ่งในสกุลเงินแรกของโลกนะครับ ที่ได้รับการยอมรับและมีความนิยมสูงสุดณเวลานี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของสกุลเงิน หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจคำว่าคริปโตเคอเรนซี ขึ้นมาบ้างนะครับ ต่อไปครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังคริปโตเคอเรนซีคือใครรู้ไหมครับ คือเทคโนโลยีบล็อกเชน ทีนี้นึกภาพออกอย่างว่าทำไมบล็อกเชนถึงติด 1 ใน 5 เทรนด์ยอดฮิตปี 2022 ที่เหมาะกับการลงทุน เทคโนโลยีบล็อกเชนคืออะไรครับ คือตัวเก็บข้อมูลบันทึกธุรกรรม ที่มีความปลอดภัยสูงโปร่งใสนะครับ ไม่ผ่านคนกลางนะครับทำงานในระบบที่สามารถ ควบคุมด้วยตัวเองได้นะครับ คือไม่มีคนกลางมาควบคุมนั่นเองนะครับ โดยการเก็บข้อมูลไว้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของบุคคลทั่วไปที่อยู่ในระบบ ทำให้เป็นเครือข่าย decentralized ก็คือไม่มีตัวกลางไม่มีศูนย์ควบคุม นะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยองค์กรใดองค์กรหนึ่ง หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ธนาคารใดธนาคารหนึ่งหรือรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง ทำให้ยากต่อการแทรกแซงข้อมูล นะครับทำให้ยากต่อการแทรกแซงข้อมูลนี่คือเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ผม ให้ดูสไลด์แรกข้างต้นนะครับ ว่ามันติด1 ใน 5 ของ เทรนด์ยอดฮิตปี 2022 แก่เหมาะแก่การลงทุนนะครับ ถ้าจะทำการแฮ็กข้อมูล ทำได้เหมือนกันครับ แฮกเกอร์ต้องทำการแฮ็กคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องครับ ในระบบของบล็อกเชนนั้นๆนะครับ ต้องแฮ็กคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องถึงจะสามารถทำให้ล้มเหลวได้ อันนี้คือ เทคโนโลยีบล็อกเชนกับความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ และเป็นที่นิยมนะ ติด1 ใน 5 เทรนด์ ในการลงทุนนะครับ เหมาะกับการลงทุนในปี 2022 นี้นะครับ อีกคำหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ท่านรู้จักกับคำว่า นี่บล็อกเชนไปแล้วนะครับ Smart Contract ครับ Smart Contract Smart Contract คืออะไรครับ Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะนะครับ หรือชุดคำสั่งทางคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง โปรแกรมจะสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อครบเงื่อนไขข้อตกลงตามสัญญานะครับที่เขียนไว้นะครับ สามารถที่จะตัดตัวกลางหรือลดขั้นตอนในการทำธุรกรรมนะครับ ออกไปนะครับ โดยที่ ขั้นตอนนั้นอาจจะไม่จำเป็นนะครับ ต่อธุรกรรมนั้นๆครับ สามารถกำจัดขั้นตอนนั้นออกไปได้นะครับ Smart Contract นะครับ เป็นโปรแกรมที่วิ่งอยู่บนบล็อกเชนเห็นไหมมันสัมพันธ์กับบล็อกเชนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ เจ้า Smart Contract เนี่ยวิ่งอยู่บนบล็อกเชนเพราะฉะนั้นจะมีคุณสมบัติน่าเชื่อถือนะครับ โปร่งใสปลอดภัยสูงมาก ที่สำคัญสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญครับไม่มีใครสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขสัญญาที่ถูกเขียนไว้ได้นะครับ ตัวนี้คือข้อดีของ Smart Contract นะครับ ข้อดีของ Smart Contract ไม่มีใครสามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญาที่ถูกเขียนไว้ได้นะครับ และที่สำคัญเจ้า Smart Contract เนี่ยมันวิ่งอยู่บนบล็อกเชนซึ่งมีความปลอดภัยสูงที่ผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ ผมยกตัวอย่างท่านอาจจะนึกไม่ออก Smart Contract มันคืออะไรสัญญาอัจฉริยะมันคืออะไร ชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์มันคือยังไงล่ะพี่เตยกตัวอย่างง่ายๆ ตู้กดน้ำ ตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือตู้หยอดเหรียญหรือตู้เติมน้ำมัน หรือตู้หยอดเหรียญซักผ้า เหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับ นี่ผมยกตัวอย่าง เป็นชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์ที่ถูกเขียนไว้แล้วนะครับ เขียนไว้แล้วยังไงล่ะพี่เตสมมติ ท่านจะซักผ้านะครับ ถัง 30 บาทนะครับ นั้นท่านใส่ผ้าไปแล้วใส่ผงซักฟอกไปแล้ว ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้ว ท่านหยอดไปแค่ 20 บาท เครื่องซักผ้าไม่ทำงานให้ท่าน นึกภาพออกไหมครับ นี่คือตัวอย่างของ Smart Contract นะชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์ ซึ่งถูกเขียนไว้แล้ว เมื่อท่านทำตามสัญญาครบ ข้อตกลงที่เขาตั้งไว้ โปรแกรมมันเขียนไว้ ท่านต้องหยอด 30 เครื่องซักผ้าถึงจะทำงานให้ท่าน นี่แหละครับคือตัวอย่างทำให้ท่านเห็นภาพง่ายๆนะครับว่าไอ้เจ้าคำสั่งคอมพิวเตอร์หรือ Smart Contract เนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง ตู้กดน้ำตู้กดซื้อเครื่องดื่ม ต้องหยอด 15 บาท ท่านหยอด 10 บาท สินค้าก็ไม่ไหลออกมาให้ท่าน ประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านคงจะเห็นภาพนะครับ ถัดไปครับ อยากจะให้ท่านได้รู้จัก Cryptocurrency Wallet มันคืออะไรครับ ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดที่ผมพูดมา ไม่ว่าจะเป็น Cryptocurrency เทคโนโลยีบล็อกเชนและ Smart Contract อีก คำหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านรู้จักก็คือ Cryptocurrency Wallet นะครับ Cryptocurrency Wallet คืออะไร คือกระเป๋าเก็บสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ท่านมีสกุลเงิน ท่านมีคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะสกุลเงินใดก็แล้วแต่ ท่านจำเป็นต้องมีกระเป๋า Wallet เพื่อเก็บทรัพย์สินดิจิตอลของท่านไว้นะครับ ท่านจำเป็นต้องมีเพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยนะครับของสกุลเงินดิจิตอลของท่านนะครับ คล้ายๆกับตู้เซฟ ที่ต้องใช้รหัสในการเปิด นะครับถ้าไม่ใส่รหัสหรือใส่รหัสไม่ถูกไม่ครบก็ไม่สามารถเปิดตู้เซฟได้เช่นเดียวกันครับเจ้า Cryptocurrency Wallet ก็มีรหัสผ่านมีเลขกระเป๋าและที่สำคัญมี12วลี เช่นเดียวกัน12วลีคืออะไรคือกุญแจไข กระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ เพราะนั้น ฝากไว้นิดนึง12วลีนะครับในการสร้างกระเป๋า Wallet ขึ้นมาเนี่ยท่านห้ามแคปหน้าจอท่านห้ามส่งไปในไลน์ ให้ผู้อื่นได้รับรู้เด็ดขาดเพราะนั่นคือ ท่านกำลังมอบกุญแจไขกระเป๋า เก็บสกุลเงินของท่านให้กับคนอื่นนะครับแนะนำให้จดไว้นะครับ12วลีนะครับ ให้จดไว้นะครับ มีไว้เพื่อความปลอดภัยเพื่อเก็บเหรียญของท่าน ให้อยู่กับท่านไม่หายไปไหนนะครับ นี่ก็คือความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งก็คือ Cryptocurrency Wallet นะครับหรือกระเป๋าเก็บเงินดิจิตอลของท่านนั่นเองนะครับโอเคถัดไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาครับ เมื่อท่านมีเหรียญแล้วมีคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าสกุลใดสกุลหนึ่งแล้วนะครับ ท่าน ก็ต้องมีกระดานแลกเปลี่ยน ท่านต้องมีกระดานแลกเปลี่ยนนะครับซึ่ง 6 เว็บ เทรดยอดฮิตซื้อขายเหรียญคริปโตนี่ครับ ถ้าเป็นสัญชาติไทยนะครับก็จะมี Bitkub นะครับ Satang Pro Bitazza นะครับ แล้วก็ Zipmex นะครับ ถ้าเป็นต่างชาติก็จะเป็น Huobi และ Binance นะครับเหล่านี้คือกระดานนะครับกระดานเทรด ทำหน้าที่อะไรครับ กระดานเทรดวันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นสตังโปรแล้วกันนะครับ ซึ่งติดอยู่1ใน6กระดานยอดฮิตนะครับที่ใช้ทำธุรกรรมสตังโปรครับคือกระดานเทรดเพื่อการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับสัญชาติไทย 100% นะครับ ด้วยค่าธรรมเนียมที่ถูกรวดเร็วและได้รับ อนุญาตจากกลต.นะครับ กลต.คืออะไรนะครับก็คือไป search ดูแล้วกันนะครับก็คือเรา เจ้ากระดานสตังโปรถูกต้องนะครับเป็นของคนไทยนะครับ มีไว้เพื่ออะไรครับกระดานเทรดมีไว้เพื่อการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ซึ่งท่าน ไม่ว่าจะมีสกุลเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถโอนเหรียญคริปโตต่างๆไปยังกระดานอื่นๆได้นะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับด้วยค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับรวดเร็วนะครับ ก็อย่างที่บอกกลตก็คือ ได้รับอนุญาตจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ นะครับ หรือกลตนั่นเอง นะครับ ทีนี้ เมื่อท่าน มีคริปโตหรือสกุลเงิน ท่านสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลบาทไทยได้นะครับ จากกระดานสตางค์โปรนะและอีกหลายหลายหลายกระดานที่ผมให้ดูสไลด์เมื่อกี้ครับ แต่แนะนำวันนี้ยกเอาสตางค์โปรมาเพราะมันสัมพันธ์กับ ธุรกิจ ใช้เงินทำงานวันนี้ที่ผมออกมาแบ่งปันนะครับ สุดท้ายครับ Tron หรือเหรียญ TRX นะครับ Tron หรือเหรียญ TRX คืออะไรครับ Tron คือแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่ใช้โปรโตคอล Tron Smart Contract ซึ่งมีความปลอดภัยสูงและยังประหยัดพลังงานด้วยนะครับนะ ประหยัดพลังงานหมายความว่าไง ประหยัดพลังงานก็คือค่าแก๊สหรือค่าเดินทาง ภาษาบ้านๆก็คือค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ค่อนข้างถูกนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานทั้งหลาย เข้ามาสร้าง DApp หรือ Decentralized Application นะครับ โดยเปิดให้มีการแชร์ข้อมูลระหว่างกัน โดยไม่ต้องมีตัวกลาง เพียงแค่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเท่านั้นเอง Tron คือเหรียญ TRX นั่นเองนะครับ เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนนะครับ และ เจ้าแพลตฟอร์ม Tron เนี่ยยังมีความรวดเร็วในการประมวลผลธุรกรรมที่สูงมาก โดยอยู่ที่ 2,000 รายการต่อวินาที ซึ่งรันตลอด 24 ชั่วโมง โอ้ว้าว 2,000 รายการต่อวินาที นี่มันเร็วมาก ๆ ที่สำคัญค่าธรรมเนียมถูกมาก เพราะฉะนั้น Tron จึงเป็นหนึ่งในบล็อกเชนยอดนิยมนะครับ ในการสร้าง DApp หรือ Decentralized Application อีกด้วยนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ เป็น แพลตฟอร์มยอดนิยมเลยที่ ผู้คนนะครับ นำไปใช้สร้าง DApp นะครับ และที่สำคัญนะครับ Tron หรือเหรียญ TRX เป็นเหรียญที่ขึ้นกระดานเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันมีมูลค่าแล้วนะครับไปดูในสตางค์โปร ว่ามูลค่าของเหรียญ TRX มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา นี่คือแพลตฟอร์ม Tron นะครับ ที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ทีนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา มันคือ ความสัมพันธ์กันระหว่าง บล็อกเชนนะครับก็คือ เทคโนโลยี ที่น่าลงทุนในปี 2022 นะครับ และก็คำศัพท์ต่างๆที่เราต้องรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Contract ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอน TRX เอ่ยไม่ว่าจะเป็นกระดานสตางโปเอ่ย นะครับ เหล่านี้สัมพันธ์กันทั้งหมด แต่วันนี้ที่ผมยกเหรียญทรอนมาหรือเหรียญ TRX มา เพราะว่ามันสามารถนำไปต่อยอดได้ 3 ธุรกิจด้วยกัน มันคือธุรกิจที่ใช้เงินทำงานอย่างหัวข้อที่ผมมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ ธุรกิจที่1นะครับ ก็คือ OxCash นะครับ OxCash คืออะไร OxCash คือ เครื่องมือผลิตเงินยุคดิจิตอลแพลตฟอร์มอัจฉริยะนะครับ โดย OxCash ได้ใช้เหรียญ TRX นะครับ เข้าไปขับเคลื่อนธุรกิจของเขานะครับนี่คือธุรกิจที่1นะ2นะครับ Tronex นะครับ Tronex คือการขุดเหรียญ TRX ฟรีนะครับ สมัครฟรีครับ สมัครฟรีนะครับ จะได้ เหรียญฟรี 1,000 เหรียญ TRX เป็นทุนนะครับ แล้วเราก็ค่อยขุดไปนะครับ รายละเอียดนะครับ ทักถามคนที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไป หรือ เข้าไปเอาลิงก์สมัครในคอมเมนต์ซึ่งเป็นลิงก์ของผมเองนะครับ อันนี้คือลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่คือธุรกิจที่ 2 ที่เอาเหรียญ TRX เข้าไป ขับเคลื่อนธุรกิจ นะครับ และธุรกิจสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ Debit Visa นะครับสำหรับ คนมีคริปโต Debit Visa ก็นำเหรียญ TRX เข้าไปขับเคลื่อนธุรกิจเช่นเดียวกันครับ Debit Visa โหลดฟรีครับ ท่านสามารถขอลิงก์โหลดฟรีได้ที่คนที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไป หรือในคอมเมนต์ซึ่งเป็นลิงก์ของผมเองสองอันนี้ครับสองแพลตฟอร์มนี้ของธุรกิจนี้ครับ ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็น Tronex หรือ Visa Debit สำหรับคนมีคริปโตนะครับ แต่ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ถ้าท่าน ต้องการเงินด่วนเงินเร็วแล้วไปต่อยอดธุรกิจนะครับ OxCash คือหนึ่งในทางเลือกที่ผมทำนะครับ และก็นำเหรียญ TRX ที่ได้จากแพลตฟอร์ม OxCash นะครับ ไปต่อยอด Tronex นะครับ ไปต่อยอด Tronex ไปต่อยอด Visa Debit สำหรับคนมีคริปโต เหล่านี้คือใช้เงินทำงานใช้เงินต่อเงินนะครับ แต่ที่ฮอตและร้อนแรงที่สุดตอนนี้ก็คือ OxCash นะครับ เป็นเครื่องมือผลิตเงินที่สุดยอดในยุคนี้แล้วนะครับ ร้อนแรงที่สุดในยุคนี้แล้ว จ่ายคอมมิชชั่นแบบเรียลไทม์นะครับเพราะนั้น ส่วนตัวนะครับผมแนะนำ มาหาเงิน ทางด่วนรวดเร็วจาก OxCash แล้วนำไปต่อยอดนะครับ ธุรกิจ Tronex หรือ Visa Debit ซึ่ง Visa Debit กับ Tronex นะครับ สมัครฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นท่านอย่างที่ผมบอกท่านสามารถขอลิงก์สมัครฟรีได้ที่ใต้คอมเมนต์ซึ่งเป็นลิงก์ของผมเอง หรือขอลิงก์สมัครจาก คนที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครับ ส่วน OxCash นะครับ ทำไมมันเปิดตัวร้อนแรงจังทำไมมันเป็นแอปพลิเคชันที่ เป็นเครื่องมือผลิตเงิน ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ไลฟ์หน้าพบกันครับ ผมจะมาเจาะลึกแพลตฟอร์ม OxCash ให้ทุกท่านได้ฟังกัน ว่าทำไมมันฮอตมันร้อนแรงขนาดนี้นะครับ และเราจะสามารถ โกยเหรียญ TRX จากแพลตฟอร์ม OxCash ได้อย่างไรเพื่อนำไปต่อยอดใน Tronex หรือ Visa Debit นี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ผม นำรายได้นำเหรียญ TRX ที่ได้จากแพลตฟอร์ม OxCash ไปต่อยอด Tronex นะครับ นำไปขุดต่อ แล้วก็นำไป ต่อยอดเดบิตวีซ่า สำหรับคนมีคริปโต นี่คือที่มาที่ไปของหัวข้อ คนยุคใหม่โลกยุคใหม่ใช้เงินทำงานนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับไลฟ์นี้แล้ว อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจออนไลน์ by พี่เต้ไว้นะครับ ผมจะมา ขยี้นะครับ จะมาเจาะลึกแพลตฟอร์ม OxCash ให้ฟัง ว่าทำไมถึงฮอตขนาดนี้ร้อนแรงขนาดนี้ และเราจะ สร้างรายได้จาก OxCash ได้อย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าอย่าลืมกดติดตามเพจออนไลน์ by พี่เตไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ